โอ้อีโอนโอ้ โก่งคอแล้วขันแล้วมันก็คักลูก ไก่แม่มันเสียงแบบนี้ได้ ไอ้ที่หันก็ยกตัวผู้เนี่ยได้ไก่แม่หัน หมอตัวผู้ก็ โอ้อีโอนโอ้ ไก่แม่ลองเบิ่ง บอกแม่ ตีปีเจ้าเจ้าตีปีแต่จะเข้าขันไหม เออแสดงกูเห็นใกล้ขันจะเทื่อ โมแม่มันทั้งขันทั้งตีมันบ่มีดอกมันต้องตี โอ้จับกันตีปีกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยมีดอกโอ้ย นี่เป็นงานแรกอ่ะใกล้ขันเนี่ยทั้งตีทั้งขัน ใกล้บ้านหนองหอย
ไก่ผู้ไก่ผู้ขันไก่ผู้ขัน
ใกล้ใกล้พูดขัน เออใกล้แน่มัน ผู้ชายนะผู้ชายนะ